พี่เทนี้บอกว่าใครไม่รู้กลโกงดูดเงินยังไงให้ไปดูหนังที่เข้าโรงตอนนี้จะได้รู้ทันพวกนี้ตรงเป้าเป๊ะใช่ฮะ คือว่าเป็นรูปแบบกลโกงนะครับที่เราอาจจะดูสื่อ อะไรก็ได้นะครับเช่น สื่อจากสำนักข่าวสื่อจาก TikTok สื่อจากนักข่าวที่บางทีได้รับเรื่องร้องเรียนมาหรือแม้แต่ว่าภาพยนตร์อะไรเองอย่างนี้นะฮะ คุณสามารถนำแนวทางมาเพื่อที่จะป้องกันตนเองครับดูเป็นอุทาหรณ์ฮะ แล้วก็ไปบอกต่อ สร้างองค์ความรู้ก่อป้องกันตัวให้กับคนอื่นเขาเพื่ออะไรฮะเพื่อที่จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของพวกนี้เนื่องจากว่ามันก็จะมีวิวัฒนาการในการที่จะหลอกลวงคนต่อไปเรื่อยๆฮะ มันจะพัฒนาการต่อไปเรื่อยๆยิ่งเทคโนโลยีก้าวหน้ามากเท่าไหร่นะครับ ความอันตรายก็มากขึ้นเท่านั้นนะฮะ ตอนแรกเนี่ยที่ผมรับเรื่องมาเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วเนี่ยก็ไม่เชื่อว่ามันจะมีเทคโนโลยีที่สามารถไปควบคุม ดูดอะไรทุกอย่างในมือถือของเราไปได้ นะฮะแต่มันเกิดขึ้นจริงครับมันทำได้จริงๆฮะเทคโนโลยีทุกวันนี้มันทำได้ครับสุดยอดมากฮะ ไอ้พวกนี้เก่งครับแต่ว่ามันใช้ความรู้ที่มันมีเนี่ยในเชิงของ แนวอาชญากรรมองค์กรข้ามชาติอะไรประมาณแบบนี้ที่เอาเงินของเราเนี่ย ดูดเงินเราไป ที่บอกเป็นอาชญากรรมเนี่ยหมายความว่ามันมีเรื่องของการค้ามนุษย์มาเกี่ยวข้องด้วยนะฮะ ก็คือว่าลวงผู้คนเนี่ยให้ไปทำงานแบบไม่ตรงปกสุดท้ายแล้วก็คือว่าคนไทยมาหลอกคนไทยด้วยเองอย่างนี้เป็นต้น นะครับขอบคุณนะฮะที่ว่าเข้ามาแลกเปลี่ยนแบบนี้นะครับฝากติดตามรายการสถานีประชาชนทางไทย พี บี เอส กดหมายเลขสามด้วย สิบสี่นาฬิกาห้านาทีจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกานะครับหากว่าคุณติดตามแล้ว นะครับคุณจะรอดปลอดภัยทุกกลโกงที่เกิดขึ้นในสังคมนะครับแต่ขอให้ดูทุกวันนะครับ